เบสเดินเร็วๆสิ
เมย์ ทำไมทางมันทุลักทุเลอย่างเงี้ย ไม่มีทางอื่นแล้วหรือไง
เอานะทางอื่นมันอ้อมอ่ะ สามสิบโลเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราอะเดินเลาะทุ่งนาตรงเนี้ย ก็ถึงหน้าบ้านเมย์ละ
เมย์ แต่นี่เราก็เดินมาตั้งหลายกิโลแล้วนะ ร้อนก็ร้อนจะเดินไปถึงไหนเนี่ยแดดก็ร้อนหนักก็หนัก
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว เมย์ถือก็ได้
ไม่ต้องอ่ะ ตัวแค่นี้จะเอาแรงมาจากไหน ไปไปไปรีบไปเถอะแดดก็ร้อน
อดทนหน่อยนะ
เมย์ นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ ทำไมปลูกบ้านไว้ลึกขนาดนี้เนี่ย แล้ว เสาฟงเสาไฟก็ไม่มี กลางค่ำกลางคืนเนี่ยอันตรายนะรู้ไหม
เออเนาะยังไม่มีจริงด้วย
ฉันรู้ว่าแกจะพาแฟนมาเนี่ยฉันตื่นเต้นมากเลยนอนแทบจะไม่หลับกับยายจินเนี่ยเออ เออ สวัสดีค่ะ โอเอนะคะเป็นพี่ สาวแท้ๆของยายเมย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผม เบสครับ
เออฉันจินนะจ๊ะยินดีต้อนรับจ้ะ
ไหนๆก็เดินกันมาเหนื่อยๆเข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ไป เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ถือ
ระวังเหยียบขี้เป็ดนะจ๊ะ
เจ๊ทำไมแกสวยอย่างเงี้ยแกสวยขึ้นเยอะมากเลยอะ
โอ้ยก็ต้องขอบคุณไอ้ยาคุมที่แกส่งมาให้อ่ะเออมันดีนะเนี่ยเนียนอยู่
อ้าวเบส
อีกหน่อยถ้าแกแต่งงานกันไปเนี่ยไม่รู้ว่าเบสจะอยู่กับแกได้หรือเปล่านะ
อะ เบสไปไหนอะ เบส พี่เอ๋พี่จีน ทำอะไรลงไปเนี่ย เบสเขาอะน่ารักมากเลยนะแล้วก็เป็นคนใจดีด้วยจริงๆนะ
นี่เมย์ นี่จะมาชมอีกว่าเขาใจดีเขาหนีไปแล้วยังไม่รู้ตัวอีก เจอแค่เนี้ยก็ถอยละเห็นปะ
นี่เมย์ เพราะแกเป็นน้องเล็กหรอกนะ ฉันกับไอจินน่ะก็เป็นห่วงแกนั่นแหละ ก็แกอะ ทั้งเชื่อคนง่าย ไว้ใจคนง่ายแบบนี้ไง ฉันถึงต้องคอยเป็นห่วงแกแบบเนี้ยคอยตะล่อมแกอยู่ตลอดเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ คนเราอ่ะ กว่ามันจะเจอคนที่ใช่ คนที่รักเราจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เวลานะเมย์
ฉันคนหนึ่งอะที่ไม่เชื่อเรื่องความรัก แกเคยได้ยินปะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เข้าใจไหม
นี่ยายจิน ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้หรอกนะ พูดให้มันน้อยๆหน่อยอย่าไปบังคับคนอื่นให้เขาเหมือนกับแก วาสนาคนเรามันต่างกันเข้าใจไหม นี่เมย์ ฉันรู้หรอกนะ ว่าแก คงจะเสียใจมากแหละกับเรื่องนี้ แต่ก็เอาเถิด อย่างน้อยก็เหลือฉันกับยายจินอยู่ข้างๆแกนี่ไง
แต่ว่า
แต่อะไร แต่ก็เหมือนผู้ชายคนที่แกเคยพามาบ้านเมื่อก่อนใช่ปะ
พี่ช้าง เหนื่อยไหมเออเอากระเป๋ามาเดี๋ยวเมย์ช่วยถือ
เออเมย์ ผมเข้าใจนะที่คุณบอกว่าบ้านคุณจนอะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะจนเละๆขนาดเนี้ย ผมอยู่ไม่ได้ผมไม่เอาด้วยหรอก
อ้าวพี่ช้าง พี่อุตส่าห์มาหาเมย์แล้วว่าไหนพี่บอกว่า พี่รักเมย์ไง
รักอะไรรักไม่กินไม่ได้ เสียเวลามากแค่นี้แหละ โอ้ยสกปรกมากเลยอะ
เศร้าไปเลยนะเมย์
เมย์ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ้าวเบส เบสไม่ได้ หนีไปหรอกเหรอ
จะบ้าไงเมย์ ผมก็เพิ่งบอกไปไงว่าไม่อยากให้คุณดื่มน้ำสกปรกอ่ะ ก็เลยไปหาซื้อน้ำดื่มให้อ่ะแล้วก็ของกินนิดหน่อยอ่ะ
เออนี่คุณซื้อมาให้พวกเราจริงๆเหรอคะ นึกว่าคุณจะเตลิดกลับกรุงเทพไปแล้วสิอีกอะ
เบส ขอบคุณนะที่ ที่กลับมา
เมย์ ผมรักที่คุณเป็นคุณนะ ไม่ได้รักที่ฐานะความเป็นอยู่อ่ะ จริงๆผมดีใจด้วยซ้ำอ่ะที่คุณไม่ได้ปิดบังอะไรผมเลย พี่เอ๋พี่จีนครับ ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยอยากไปอยู่กับผมไหมครับ
จริงเหรอคะ คุณจะให้เราสองคนไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอคะ อุ้ยคุณไม่ได้รังเกียจหรอกเหรอคะ
พี่ของว่าที่ภรรยาผมเนี่ย ก็เหมือนพี่ของผมนี่แหละครับ ผมสัญญานะครับว่า ถ้าพวกคุณย้ายไปอยู่กับผมเนี่ย ผมจะดูแลทุกคนอย่างดีเลย
มีว่าที่ภรรยาด้วย
เออกินข้าวกัน
ทานข้าวเถอะครับ
กินข้าว